ตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งห้าแปดในตอนนี้มีชื่อตอนว่าล็อกปะทะฮาลาน ซึ่งหน้าปกตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่พวกยามาโตะไปเยี่ยมหลุมศพฮีโร่ของวาโนะ ซึ่งมีข้อความที่บอกนะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยคือที่อยู่ของโจรสลัดแห่งความยุติธรรมโคสกิโมเรีย และเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่กลุ่มโรเจอร์ซึ่งในตอนนั้นโรเจอร์นั้นทำหน้าเซ็งทั้งที่มีเหล่าลูกเรือนั้นบอกนะว่ากัปตันโรเจอร์พวกเราได้ยินมาว่าแจ็คกี้นั้นเปิดบาร์ที่เกาะโจรสลัดพวกเราคิดว่าจะไม่ได้เจอเธออีกแล้วหลังจากที่เธอนั้นเลิกไปจากแผ่นดินนี้ไปแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหน โดยที่กาบันในตอนนั้นก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขานั้นก็เลยไปกอดคอเลลี่แล้วก็บอกนะว่าบอกฉันหน่อยสิเลลี่ว่าฉันคิดไปคนเดียวหรือเปล่านะว่าโรเจอร์เนี่ยอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่ที่พวกนายสองคนได้เข้าไปคุยกันส่วนตัวเนี่ยพวกนายแอบไปคุยอะไรกันมา ซึ่งเลลี่นั้นบอกนะว่าไม่มีอะไรแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นขอคุยส่วนตัวโรเจอร์วันนี้เกิดขึ้นระหว่างการต่อสู้พวกกุจาก่อนที่พวกเธอนั้นจะยอมแพ้ใช่หรือเปล่า โรเจอร์นั้นก็เลยบอกนะชาโคยาคุเธอนั้นดูแปลกไปแล้วก็ดูเหมือนป่วยยังไงก็ไม่รู้แต่ว่านายกลับบอกว่าเธอให้สิ่งนี้กับนายระหว่างต่อสู้เนี่ยนะซึ่งนั่นคือจดหมายที่แจ็คกี้เนี่ยเขียนบอกเลลี่นะว่ามันทำให้ฉันเป็นของคุณสิ เลลี่ก็เลยบอกนะฉันก็พูดไม่ออกเหมือนกัน โรเจอร์ก็เลยบอกนะว่านี่มันจดหมายรักไม่ใช่หรือไง นี่นายไม่สนใจเลยเนี่ยนะ เลลี่ก็เลยตอบกลับไปนะว่าคงจะเป็นเรื่องโกหกถ้าเกิดว่าฉันนั้นพูดแบบนั้นแต่ว่าฉันไม่อยากถูกผูกมัดน่ะ และหลังจากนั้นโรเจอร์เขานั้นก็พูดกับเหล่าลูกเรือนะว่าจะไม่ยอมแพ้เจ้าสลัดนั้นมีชีวิตอยู่เพื่อปล้นและเราจะไม่หยุดจนกว่าจะได้รางวัลมาทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปหาเธอกันเถอะ เวลาต่อมาสี่สิบปีก่อนที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมริจัว ในตอนนั้นถ้าผู้เฒ่านั้นพูดนะว่านายใจร้อนนะกาลิงการแข่งขันครั้งก่อนนั้นเพิ่งจะจบไปไม่ใช่หรือไง กาลิงก็เลยบอกนะเขารู้แต่ว่าในขณะที่เขานั้นกำลังทำภารกิจเขานั้นก็ได้แวะไปที่เกาะเกาะนั้นที่นั่นคือประเทศที่มีวัฒนธรรมเป็นเอกลักษณ์พวกเราพยายามเสนอให้พวกเขานั้นเข้าร่วมกับรัฐบาลโลกแต่พวกเขาเนี่ยกลับปฏิเสธไปแม้ว่าพวกเขาจะมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มากมาย และพวกเราก็เจอสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่อยู่ที่นั่นซึ่งมันคือการค้นพบที่ไม่คาดคิดและแน่นอนว่าผู้ยิ่งใหญ่จะต้องพอใจกับเรื่องราวพวกนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นในสองปีข้างหน้าฉันขอเสนอจัดงานแข่งขันที่เกาะวาเล่ แต่ภาพไปที่เกาะโจรสลัดณบางแจ็คกี้ในตอนนั้นมีโจรสลัดมากมายได้เข้าแถวเข้ามาและมันเนี่ยก็จะได้เห็นนะว่าโจรสลัดพวกนั้นถึงแม้จะบ่นว่าสตูนรสชาติแย่ก็ตามแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังได้ลิ้มลองวิสกี้ชั้นเยี่ยม และแจ็คกี้เนี่ยก็บอกนะว่าเธอเนี่ยจะไม่ทำอาหารให้คนพวกนั้นได้กินโดยเฉพาะหรอกนะ ว่าแต่เกิดอะไรขึ้นนะล็อกฉันค่อนข้างเสียใจเลยนะที่รอยยิ้มเหมือนความพอใจของนายนั้นไม่ได้มีเพื่อฉันอีกต่อไป บิ๊กมัมเนี่ยก็ได้หัวเราะแล้วก็บอกนะว่าดูสิเส้นของผู้หญิงนี่มันน่ากลัวใช่หรือเปล่าล่ะ เราก็เลยบอกน้องเงียบไปเลยฉันบอกแล้วไงว่าใช่เรื่องของเธอน่ะ มิดบาร์กินก็เลยสงสัยนะว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่ๆหรือว่าเขานั้นจะมีลูกหรือเปล่า แต่ว่าในตอนนั้นกลุ่มโรเจอร์เนี่ยก็ได้บุกเข้ามาที่บาร์หาแจ็คกี้ ล็อกนั้นก็ได้บอกนะกี่ครั้งแล้วโรเจอร์ฉันต้องบอกนายมาว่านี่มันเกาะของฉันน่ะ โรเจอร์ก็เลยตอบกลับไปนะว่านายไม่ได้ฟังหรือไง ว่าห้ามทะเลาะกันที่บาร์ของแจ็คกี้เนี่ยเอาเลยสิเจ้าเม่น ล็อกนั้นก็เลยพูดต่อนะว่าข้างนอกนั้นมีคนต่อแถวยาวเลยไม่ใช่หรือไง นี่นายได้ต่อแถวหรือเปล่าเนี่ยโรเจอร์ก็เลยบอกนะต่อคิวเนี่ยนะฉันไม่ได้สังเกตเลยสักนิด โดยที่หนวดขาวที่รำคาญสองคนนี้ทะเลาะกันนั้นก็ได้ออกไปนะฮะ และเราก็จะได้เห็นแจ็คกี้เธอนั้นมากระซิบถามโรเจอร์นะว่าลิลี่ล่ะ โรเจอร์นั้นก็ได้ตอบนะฉันบอกให้เขานั้นมาแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยก็บอกไม่สบายแล้วก็หลับอยู่บนเรือนะสิ แต่ว่าจู่ๆกอเลซ่าก็ได้กระโดดกอดโรเจอร์แล้วก็บอกนะตอนนี้ฉันน่ะจะขึ้นเรือของนายได้หรือยัง โรเจอร์ก็เลยบอกนะฉันบอกเธอแล้วไง ว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงที่มายุ่งวุ่นวายกับฉันแต่ว่าถ้าเป็นแจ็คกี้นั่นก็เป็นอีกเรื่องนะ แจ็คกี้ก็เลยถอนหายใจแล้วก็บอกนะฉันขอผ่านกันแล้วกัน โรเจอร์ก็เลยคิดในใจนะเจ้าบ้าเลลี่ทำไมนายถึงไม่มากันนะ ว่าแต่นิวเกตนั้นอยู่ที่ไหนกันฉันก็อยากดื่มกับเขาเหมือนกันนะ และหลังจากนั้นแจ็คกี้นั่นก็เป็นลมก็เลโอซ่านั่นก็เลยบอกผู้ผู้ชายนั้นหลบไปซะ และหลังจากนั้นก็ได้มีการอธิบายนะว่าบ้านของแจ็คกี้มันคือสถานที่ปลอดภัยที่ห้ามต่อสู้แต่เมื่อพวกเขาได้กลับสู่ท้องทะเลเนี่ยสันติภาพพวกนั้นก็จะถูกยกเลิกทันที แต่ภาพไปที่เกาะคนยักษ์เอลบาฟในตอนนั้นก็จะเห็นฮารุดินและก็โลกิพวกเขาเนี่ยก็เดินจากแรงของฮาคิราชัน ซึ่งในตอนนั้นฮาราและก็ล็อกพวกเขาได้ต่อสู้กันในที่ล็อกเนี่ยได้พูดนะว่าแกเชื่อฟังรัฐบาลโลกเนี่ยนะมันคุ้มค่าที่แกจะฆ่าเพื่อนของแกหรือไง สุดท้ายแล้วแกนั้นก็ยอมก้มหัวเจ้าพวกนั้นแกจะยอมมาเครื่องมือเจ้าพวกนั้นหรือไงเจ้าโง่ หลังจากนี้แกก็จะกลายเป็นแค่คนยักษ์ที่เป็นแค่ทาสทางการทหารพวกเขาก็เท่านั้น เกิดอะไรกับความภาคภูมิใจในการเป็นนักรบของแก ฮารันก็เลยตอบกลับไปนะว่าหยุดพูดมันก็รู้เรื่องราวทุกอย่างสักทีเอลบามได้ถูกพัฒนาการจากอดีตความรุนแรงพวกนั้นซึ่งเราจะได้เห็นว่าเกาะบางเกาะเนี่ยเขานั้นรู้นะว่าฮารันนั้นเป็นคนดีต่อเกาะพวกนั้นเนี่ยเคยถูกคนยักษ์นั้นทำลายมาก่อน ฮารันก็เลยบอกนะเผ่ามังกรฟ้าถึงแม้จะพวกนั้นจะโง่แค่ไหนก็ตามแต่พวกมันเนี่ยก็มีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ เรานั้นก็เลยโจมตีใส่แล้วบอกนะเจ้าขี้ขลาดข้อตกลงของเรานั้นจบลงวันนี้ฉันจะไม่มาชวนนายเข้ากลุ่มอีกต่อไป ฮารันก็เลยบอกนะชิงคาราชาฉันไม่สามารถละทิ้งเหล่าผู้คนในประเทศเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ที่มันจะพ่ายแพ้ได้ และการต่อสู้ที่ไม่รู้ผลนั้นมิตรภาพของพวกเขานั้นก็ได้สิ้นสุดลงและทั้งสองนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกสักพักจนกว่ามันจะได้เกิดเหตุการณ์บางอย่าง หลังจากนั้นโลกิก็ได้อ่านข่าวเกี่ยวกับล็อกโดยที่อีด้าก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยจะไม่กลับมาที่นี่อีกแล้วละโลกิ โลกิก็เลยบอกนะเงียบซะอย่าแม่มดขี้โกหก อีด้าก็เลยถามต่อนะว่าดื่มน้ำผลไม้หรือเปล่าโลกิ โลกิที่หงุดหงิดนี่ก็เลยบอกนะก็ได้ ตัดภาพไปเมื่อสามสิบเก้าปีก่อนที่เกาะวาเล่ในตอนนั้นมีผู้หญิงผมแดงที่เข็นลูกมาสองคน ซึ่งชาวบ้านก็ได้บอกนะว่าน่ารักมากเลยนะพวกเขามีผมสีแดงเหมือนเธอเลย ไม่ต้องกังวลนะพวกเราจะช่วยเธอเลี้ยงในตอนที่พ่อของพวกเขานั้นไม่อยู่เอง ว่าแต่พวกเขานั้นชื่ออะไรล่ะ ผู้หญิงผมแดงนั่นก็เลยบอกนะว่าแชงแล้วก็แชมล็อก และหลังจากนั้นเนื้อหานั้นก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชไม่งด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องเล่าทั้งหมดของตัวเต็มในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตในหาคลิปใหม่ช่องเรา สวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ